ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้บุคคลและสถานที่แวดล้อมตัวเด็กกันนะคะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะ เปิดหนังสือเรียนของเราไปที่หน้า 39 เลยนะคะ วันนี้เราจะมาสนทนาเกี่ยวกับการทำบุญร่วมกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เด็กๆดูก่อนนะคะ ข้างบนนะคะจะเป็นสีเหลืองใช่ไหมคะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นสีเขียวใช่ไหมคะเขาให้เราเนี่ยนำสีตามที่เขากำหนดให้หน้าข้อความ มาระบายลงไปในภาพหยดน้ำของเหตุการณ์ที่สัมพันธ์กันใช่ไหมคะ ภาพที่หนึ่งเป็นสีเหลืองใช่ไหมคะ เด็กๆฟังข้อความก่อนนะคะ วันเข้าพรรษาตรงกับวันแรม1 ค่ำเดือน 8วีกับพ่อแม่ไปทำบุญถวายเทียนพรรษาที่วัดเด็กๆคิดว่าเราจะนำสีเหลืองไประบายสีภาพไหนคะภาพข้างบนหรือภาพข้างล่าง ภาพข้างบนก็จะเป็นภาพของ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็วีไปทำบุญถวายเทียนพรรษาที่วัดใช่ไหมคะ ส่วนภาพข้างล่างก็จะเป็นภาพของคุณพ่อคุณแม่ และ น้องนา ไป ทำบุญตักบาตร เด็กๆคิดว่าภาพไหนคะ ที่ตรงกับวันแรม1 ค่ำเดือน 8วันเข้าพรรษา ภาพข้างบนใช่ไหมคะให้เด็กๆนำสีเหลืองมาระบายตรงหยดน้ำตรงนี้เลยนะคะ ต่อไป สีเขียวนะคะ วันออกพรรษาตรงกับวันขึ้น15 ค่ำเดือน 11นากับพ่อแม่ไปทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะที่วัด เด็กๆคิดว่าภาพไหนคะ ภาพข้างล่างให้เด็กๆนำสีเขียวมาระบายตรงนี้เลยนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ ค่ะและกิจกรรมต่อไปนะคะให้เด็กๆทุกคนเตรียมหนังสือเรียนอัปคิดขึ้นมานะคะ เปิดหนังสือเรียนของเด็กๆไปที่หน้า 28 และ 29 นะคะ
English for Alpha Kids Book 3.
Phonics Chart Vowel E page 28 to 29.
Listen, repeat, and read the words.
A T at J at jet
N at net.
P at pet
W at wet.
V at wet.
วันนี้เราจะมาฟังและพูดตามอ่านตามคำศัพท์นะคะ คำที่หนึ่งนะคะ jet เครื่องบินไอพ่น net ตาข่าย pet สัตว์เลี้ยง vet สัตวแพทย์ wet เปียกนะคะ ทีนี้ข้างล่างนะคะเขาบอกให้เราเขียนตัวอักษรต้นของคำศัพท์และอ่านคำศัพท์นะคะ เด็กๆมาดูภาพที่หนึ่งคะ เขากำลังทำอะไรอยู่คะ เอาแครอทให้กระต่ายอยู่ใช่ไหมคะ เป็นภาพของการเลี้ยงสัตว์ก็คือกระต่ายใช่ไหมคะ สัตว์เลี้ยงก็คือกระต่าย เพราะฉะนั้นเด็กๆคิดว่าจะนำพยัญชนะต้น อักษรต้นของคำศัพท์ตัวไหนมาเขียนคะ ดูข้างบนค่ะ ตัวนี้ใช่ไหมคะ ตัว P ใช่ไหมคะ เด็กๆก็นำตัว P มาเขียนตรงนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ดูต่ออีก ภาพที่สอง เป็นภาพของ เด็กผู้ชายกำลังทำไมคะ ตัวเปียกใช่ไหมคะ เด็กๆคิดว่าจะนำอักษรต้นของคำศัพท์ตัวไหนมาเติมคะ ภาพที่หนึ่งภาพที่สองภาพที่สามภาพที่สี่หรือภาพที่ห้าคะ ภาพที่ห้าใช่ไหมคะ ตัวอะไรคะ W ใช่ไหมคะ เด็กๆก็นำมาเติมข้างหน้าเลย แล้วก็ไปดูภาพต่อไปนะคะ แล้วก็นำคำ ตามภาพข้างบนมาเติมนะคะ ลองไปฝึกทำดูนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเรียนกิจกรรมสร้างสรรค์กับครูปอต่อนะคะครูวิไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาล 2 และชั้นอนุบาล 3 นะคะ มาเจอกับครูปออีกแล้วในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้ให้นักเรียนหยิบใบงานใบนี้มาเลยค่ะ หยิบมาหรือยังคะ ให้นักเรียนหยิบแล้วนะคะ ให้นักเรียนระบายสีจานเลย ในรูปก็จะมีจานแล้วก็มีส้อมแล้วก็มีมีดใช่ไหมลูกแล้วข้างบนเป็นอะไรลูก เป็นอาหารเนาะเป็นอาหาร ครูปอจะให้นักเรียนเลือกทานอาหาร เลือกทานอาหารที่นักเรียนชอบนะคะ นักเรียนดูรูปซิรูปนี้เป็นอะไร ไข่ดาว มีเห็ด มีบรอกโคลี มีข้าวโพดใช่ไหมลูก แครอท พิซซ่า ไก่ทอด แล้วก็สปาเกตตี้นะคะนักเรียน มีหมดนี่เลย อันดับแรกต้องทำยังไงก่อน อันดับแรกนักเรียนก็ต้อง ตัดก่อน ตัดรูปก่อน ตัดรูปเฉพาะแค่ตัวนี้พอ ตัดแบ่งจานกับอาหารนะคะ พอตัดแบ่งจานกับอาหารเสร็จ อันนี้ให้นักเรียนเลือกเองเลยว่านักเรียนอยากทานอะไร อย่างยกตัวอย่างเช่นครูปออยากทานไข่ดาว ครูปอก็จะตัดไข่ดาวลงไป อันนี้นักเรียนค่อยๆตัดนะคะ ตัดไข่ดาวลงไปเสร็จ ก็เอามาติดกาวที่จาน แปะตรงนี้ เดี๋ยวครูปออยากจะกิน ขาไก่ครูปอก็ตัดขาไก่ลงไป แล้วก็มาแปะที่จานนะคะ วันนี้ไม่ยากเลยให้นักเรียน ตัดแปะรูปอาหารตามที่นักเรียนชอบทานเลยค่ะ อนุบาล2อนุบาล3ทำได้ไหมคะลูก ทำแล้วส่งรูปภาพหรือคลิปวิดีโอมาให้ครูปอด้วยนะคะ วันนี้ครูปอขอลาไปก่อนนะคะ ชั้นอนุบาล2และชั้นอนุบาล3แล้วเราเจอกันใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ